อาตมาอยากจะ แจ้ง เจตนารมณ์ของอาตมา เมื่ออาตมาเจ็บป่วย อยู่ในระยะสุดท้าย หมายความว่าเป็นโรคที่ รักษาไม่หาย หรือว่าอยู่ในระยะสุดท้ายของโรค แล้วก็ไม่ตอบสนองต่อการรักษา นะ เพื่อไม่ให้กระทำ กับร่างกายของอาตมาดังนี้ ก็คือหนึ่งห้ามผ่าตัดใหญ่ ห้ามปั๊มหัวใจ ห้ามใช้เครื่องช่วยหายใจ ถ้าเกิดว่าหายใจไม่ได้แล้ว ห้ามใช้เทคโนโลยี เพื่อการยื้อชีวิต โดยที่ไม่ได้ทำให้ คุณภาพชีวิตของอาตมาดีขึ้น เช่น ถ้าไตวายก็ไม่ต้องล้างไต ทั้งหมดนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพินัยกรรมชีวิตที่อาตมาได้เขียนไว้นะเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่ออาตมาได้ จากไป นะ ด้วยกระบวนการทางธรรมชาติ ในกรณีที่ ร่างกายอาตมาเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ จากทางการแพทย์ได้เนี่ย ก็อยากจะให้มอบร่างกายนี้ ให้แก่อาจารย์ใหญ่ โดยขอมอบให้กับ คณะ แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น อวัยวะของอาตมายังเป็นประโยชน์ได้ก็ขอมอบให้กับสภากาชาดไทย การจัดการกับร่างกายของอาตมา เมื่อหมดลมแล้วเนี่ย วัดป่าสุกโตเนี่ย จัดการงานศพของอาตมา โดยมีการสวดเวลาสวดประมาณ3วัน และเมื่อจะปลงศพอาตมา ก็ให้แจ้ง ประกาศต่อสาธารณชนเนี่ย เพียง1วัน ก่อนการปลงศพหรือก่อนการเผา สำหรับผู้ใดที่ไม่สามารถจะมางานศพอาตมาได้ก็ ไม่ต้องเสียใจนะเพราะอาตมาก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้ว เมื่อมีการปลงศพเสร็จ อัฐิก็ บรรจุไว้ที่ลานหินโค้ง นะข้างๆหลวงพ่อคำเขียนข้างหลวงพ่อเทียน ส่วนเถ้าอังคาร นำไปโปรยที่ป่าภูหลง ซึ่งเป็นป่าที่อาตมาได้ช่วยดูแล มาต่อเนื่องนะ อาจจะช่วยในการ ป้องปรามผู้ที่จะมา ตัดไม้ทำลายป่านะเสมอก็เป็นสิ่งที่จะช่วย อนุรักษ์ปกป้อง ให้ป่าได้คงอยู่ตลอดไป